抽卡，没错呀。
อ่ะ ให้
ตู้อีกแล้วเหรอ
这次我看得很仔细了，
ดึงตู้ครับ ให้กดกาชาเหรอ
这不就是普
ลองกดดูดิ โอ้ได้บิสุกิละ
了梦见月瑞希，哦，我
ฮะ
แต่ฉันเต็ม
已经
แต่ผมดาวตันแล้ว
แล้วนะมีครบแล้วอ่ะดาวตันแล้วอ่ะดูดีๆมีอะไร
这不是算的那个界面里
เฮ้ยอะไร
แปลกๆก็เปล่า
ไอ้สีม่วงนั่นอะไร
โทษอะไร
这个无主的命星是什么东西呢？
ไอ้เบสสีม่วงนี่อะไรครับพี่ของใหม่ครับผมนะบิสบัสเตอร์เลสปอสเตล่าฟอร์จูน่าครับผมเมื่อคุณได้ตัวละครที่ตันดาวตันแล้วก็จะได้ไอดีมาเอาไปทำอะไรอ่ะ
我要为各位介绍的一个重磅内容，无主的命星，超过命之座需求上限的五星角色时，就会获得道具有什么用？这个作用就是提升你。
ฮะฮะ ฮะ
The fuck
啊，我不是我任何
ฮะ
แล้วคนที่ต่ำเต็มไปเป็นชาติแล้วอ่ะ
喜欢的角色进行加强啊。没，而且把
แล้วกูอ่ะ
แล้วกูล่ะ
角色升级到100级，意味着它有更强的基础属性，
<laughs> แล้วกู ที่มีโบนัส 43อ่ะก็คือเป็นการ
在触发元素反应哪里不对了？我过去抽了不少的溢出，我不
buff พวก elemental ที่จะขึ้นอยู่กับเลเวลด้วย
เนี่ย
亏爆
นี่แก
พูดถึงอยู่
了吗？
ถูกต้องไหม
哦，你的意思是说啊，过去抽到的溢出角色
เอ้าแล้วที่ผมเคยเปิดไปอะครับ
เนี่ยเขาพูดอยู่เนี่ยเขาพูดอยู่ไงเอ๊ะ
算了，亏不了你。
we
เออ
这 次 改动时装之后呀，我们会
got you cover ฮะ
เราจะคืนให้เรา
一直追溯旅行者
เขาจะ
จะคืนให้
所有的抽取记录，并将对应数量的无主命星
อุ้ย
แกเราจะมีเท่าไหร่
发送给各位旅行者。大家也不用说特意赶去到溢出地方等待抽卡了。
ไม่เป็นไรเรามีพี่แต้มเร็วเลย มีพี่เดียวเร็วเลย
所有没错，懂吗？
ตั้งแต่เกมเปิด
ตั้งแต่เกมเปิดเลยเหรอโอ้บ้าไปแล้วใช่เหรอล่ะ
太好了，那我岂不是能拿到不少的命星去升级？
มาดูดีกว่าว่ากูมีตีเท่าไหร่
以后啊，我可以拿掉了，
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่เร็วร้อยเรื่องใหญ่เลยอะ
我溢出的部分也终于
จริง
100 级。
แต่ได้จาก 90ไป100 นี่
那按照跟摩拉呢？
ไม่ใช่ว่าต้อง up level ด้วย
这个呀，你也不用担心。
สมุด skill เต็มไปหมดหรอครับเนี่ยอ๋อใช้ได้เฉพาะกับตัวละครเลเวล
虽然说这项角色使用，但是相对应的啊，
90 และในขณะเดียวกัน level cap ก็จะอ๋อไม่ต้องกด
角色的当前等级和最大等级是会同步提升的。
up level แล้วทุกคน
也就是说，
คือกดแล้วไป
แค่กดเป็น
不需要准备
เลย
95 แล้วไปเลยไม่ต้อง
额外的经验书和摩拉了。
up level ด้วยสมุดแล้ว
不会吧？
ไม่จริงด่ะเฮ้ยไม่จริงด่าอะไรของเองเนี่ย
什么不会吧？真的。七哥，你。